สวัสดีครับบ่าวเหนือสาวอีสานพากินพาเที่ยวครับ วันนี้สาวอีสานทำอาหารเหนืออีกแล้ว
อืม
แกงขนุนเนาะ
เข้มพอบ่
พอละ แกงขนุนใส่ไก่ แม่นว่าสาวอีสาน
อืม
แต่ภาคอีสานมีแม่นบ่
มีคือกันผู้เพิ่นกินเพิ่นก็กิน
อ๋อแต่นี่วันนี้ บ่าวเหนือจะมาทายวิธีการทำแต่มันก็มีหลายคลิปแล้วเนาะสาวอีสานเนาะ
อืม
แต่ก็ทายทุกคลิปนะครับ เพื่อพี่เพิ่นน่าจะไม่ได้เห็นจะพึ่ง
บางคนพี่เพิ่นก็บ่ฮู้จัก
ข้างในพริกนี่มี กระเทียม รากผักชี พริกแห้งแล้วก็กะปิครับ
รากผักชีบ่มีก็บ่เป็นหยัง
ใช่รากผักชีมีก็มีความเป็น
อืม อันนี้พริกมันกรอบอยู่แล้วตำแป๊บเดียว
อ๋อรากผักชีเนาะสาวอีสานเรือมันบอก
เฮาอันนั้นเด้เฮาเอาอันหยังก็หั่นใบผักป้อมที่ใส่แกงมันนี่เด้
อ๋อมันเหลือฮะก็เลย
รากมันเฮาก็เอามาตำใส่พริกแกง
มาใส่
แต่ถ้าบ่มีเฮาก็บ่เป็นหยัง
ถ้าภาคอีสานมันแกงก็ใส่ ส่วนน้อยอะ
แกงใส่ไก่อ่ะ ส่วนน้อย
มันมีไหมเหรอซุป
เอามาซุป
กับต้มแอมน้ำพริกแอมอย่างซื้อนี่
บ่แล้วมีแต่ซุปแต่เพิ่นกินหน่วยสุกมันเด้
โอ้
กินหน่วยสุกมันแล้วก็เอาในมันมาต้มกินเล่นให้เด็กน้อยกินแล้ว
โห พริกจีนหุ่นกันนะเลย
พริกเผ็ด
มันเผ็ดขนาดกันเหรอ
อืม
โอ้น้ำลายไหลแล้ว
พอ
นี่นะครับมาติดตามด้วยนะครับบ่าวเหนือมาถ่ายคลิป
ใส่ซุป
เราจามใส่อย่างเข้าไป ไก่
มีจะไก่สับไว้แล้ว
นั่นแน่ นั่นน่ะเห็นบอก
แต่เขาเฮ็ดนี่เขาจะบ่ใส่น้ำมัน
อ๋อแต่ถ้าเป็นภาคเหนือเขาเอา
อืม แต่ของภาคเหนือแท้เพิ่นที่สิคั่วใส่น้ำมันเนาะ แต่ของเขาสิบ่ใส่น้ำมันเขาใส่มันไก่ก็พอแล้ว
พวกไก่เกาหลีมันหลายหลาย
อืม
เปิดฤดูกาลภาษาอีสานเนาะ
ก็คือกันกับไก่พันธุ์บ้านเขาล่ะเนาะ
อ๋อสาวอีสานจะมาใส่น้ำมันนะครับ
บ่ใส่น้ำมัน
เอาไก่เข้าไปแล้วก็พริกที่เขาโขลก
อืม
ที่บ่าวเหนือบอกตะกี้แล้วเอาเข้าไปคลุกกับไก่ในหม้อเนาะ
อืม ใส่มัน แป๊บนึง
เดี๋ยวมันไก่มันก็จะออกมา
มันไก่มันออกมาอีกถ้าว่าใส่น้ำมันหลายคนคือบ่แซ่บ จะเป็นคือจังไดดอกเนาะ ซดน้ำซดหยังก็มีแต่มัน
ไม่บ่าวเหนืออยู่บางที่เนาะ
ไก่นี่เขาก็ใช้ไก่เหนียวก็ถ้าเป็นบ้านเขาก็คือไก่เมืองเนาะไก่บ้าน
ไก่เมือง อร่อยอร่อยแต่เขาต้อง แกงไก่ให้มันสุกๆก่อนนะ
อืม
ค่อยๆใส่ขนุนนะเนาะ
อืมไก่ถ้าเป็นบ้านเปรียบบ้านเขากับไก่เฒ่า
ไก่เท่าแม่เนาะ อ๋อต้องคั่วให้มันไก่มันแตกมันเอง
ไก่แตกมันเอง
ก็เหมือนเดิม เหมือนทุกคลิปนะสาวอีสานเนาะแต่บางคลิปถ้ามีผักชะอมก็ต้องใส่ บางคลิปถ้ามีผักอีเลิศก็บ่ต้องใส่ครับแกงแต่ขนุนแต่อย่าไปขาดมะเขือเทศนะครับ แกงขนุนภาคเหนือห้ามขาดมะเขือเทศเนาะ
อืม มันออกรสส้มๆ
เนาะมันเหลือมอแล้ว
คั่วให้มันออกมันเห็ดแล้วก็ไก่มันที่ หอมเนาะคั่วมันคือกึ่งสุกกึ่งดิบแล้วไป
เอ๊ะเราคนอีสานถ้าเห็นคลิปเขาเพิ่นจะลองกล้าทำกินไหม
เอาก็ทำเพิ่นอาจสิลองทำกินอยู่แต่เราก็ต้องบอกให้เพิ่นเข้าใจแต่ว่าเฮ็ดจั่งใดแท้อะนะ
เนาะ ที่เขาก็ติดตามเลยนะครับสำหรับคนอีสานถ้าอยากลองกินแกงขนุนนะครับ
อืม อืมถ้า
อาหารเหนือ
ถ้าเป็นคนอีสานถ้าเราบ่เคยแกงบักมี่จักเที่ยก็พริกก็คือที่เราบอกนั่นล่ะเนาะ
เออ
พริกก็มีพริกแห้งกระเทียมกะปิ ใส่ในพริกแกงนี่นะแล้วเราก็เอามาคั่วไก่ แต่ถ้าเป็นภาคเหนือแท้ๆสิใส่น้ำมันเนาะตอนคั่วไก่น่ะ
ใส่น้ำมันเป็นบางครอบครัวเหรอไหม
อืมแต่ถ้าเราบ่มักน้ำมันเราก็บ่ต้องใส่ก็ได้จ้ะตอนเราสิมาแกงไก่น่ะ ถ้าเราอยู่ภาคใดก็ช่างถ้าบ่เคยกินนะเนาะ
เออลองทำดูเนาะ
ลองทำดูคนที่เข้ามาเห็นคลิป ลองทำดูเลยใช่จะได้ทั้งไก่ทั้งหมูเด้
ทั้งไก่ทั้งหมูกระดูกหมูก็ได้
อืม ทั้งไก่ทั้งหมู ปลาแห้งเนาะเออ
ปลาแห้งก็ได้
แล้วก็
กับจิ้นควายแห้งนี่นะได้
เออจิ้งควายจิ้งงัวแห้งแต่
ครับได้หมดครับ
ได้เนื้องัวเนื้อควายแห้งก็ได้ปลาแห้งก็ได้แกงแบบกันนี่เลยเนาะ คือกันนี่เลยแบบเดียวกันนี่เลย
แต่ใส่ผักชะอมต่อประเทศไทยมันมีผักชะอม
อืม อืม
ผักอีเลิศหรือผักแคบ้านเฮาเนี่ยนะครับ
ภาษากลางๆก็ชะพู
ชะพู
อืม
ถ้าอยู่เมืองนอกถ้ามีสองอย่างนี่ก็บ่เป็นหยังครับ
บ่เป็นหยัง
ใจอย่าขาดไอ้นี่ละมะเขือเทศ
อืม
มันจะทำให้น้ำแกงขนุนมันจะส้มๆเปรี้ยวๆหน่อยนึงเนาะ
มีนี่ถ้าเป็นทั้งภาคเหนือแท้บางคนถ้าเป็นแกงกินในครอบครัวเพิ่นก็สิสับเนาะ
ซับ
สับคือมะกอเนี่ยเนาะ
ซับให้มัน
สับคือส้มตำน่ะอืม ก็จะถนัดแล้วแต่ครอบครัวใดมักแบบสับชิ้นน้อยชิ้นใหญ่ ก็คั่วไปเนี่ยจักหน่อยคั่วให้มันกึ่งสุกกึ่งให้มันเนื้อไก่มันแห้ง แล้วเราก็เดี๋ยว
ดีไปอย่างหนึ่งเนาะ
หืม
ก็สาวอีสานเป็นคนอีสานบ่าวเหนือเป็นคนเหนือ เขามาได้กันเขาได้กิน กับข้าวแต่ละวันจะบอก <laughs> แม่นบอก
บ่ซ้ำแบบ
เออบ่ซ้ำแบบนะครับ
เพราะว่ามักบ่คือกันเพราะมันเนี่ย
เพราะว่า สมมติว่าวันนี้ทำกับข้าวเหนือ ก็พรุ่งนี้ก็ต้องกินกับข้าวอีสานนะมันก็โอ้แปลว่าเขาโชคดีอยู่นะสองคนนั้นน่ะเนาะ
ต้องเฮาอยู่นำกันเฮาก็ต้องเห็นใจซึ่งกันและกันบ่แม่นว่าเจ้าของมักอันนี้ก็สิกินแต่อันนี้
แต่ถ้าอีสานกลับไปได้คนอีสานก็จะกินแต่อาหารอีสานได้แม่นบอก
แม่นแล้ว
เออ ก็จะกินมกเนี่ย ตำหุ่งเนี่ยแม่นบอกถ้าเป็นภาคเหนือก็จะแกงไก่แกงแค่แกงหน่อไม้ตำหุ่งนี่
บ่ได้กินแล้วก้อยหน่อไม้
เออ <laughs> แม่นอยู่แล้ว
ก้อยหน่อไม้ก็บ่รู้จักหรอกนี่เลย
โอ้บ่าวเหนือก็โชคดีขนาดนี้นะ
เฮาคั่วแล้วคั่วให้เนื้อไก่มันแห้มจักหน่อยให้มันไก่มันออกก็คือเฮาคั่วไก่ยามเฮาสิแกงไก่ทั่วไปนั่นล่ะจ้ะเนาะ
แต่ใส่น้ำมันไก่เอา
เขาใช้น้ำมันไก่เอาสำหรับคนที่บ่มักมันเยิ้มคือเฮาน่ะเนาะ
อืม
แต่ถ้าครอบครัวใดที่เพิ่นสิใช้น้ำมันก็บ่ว่ากันเนาะคนมักบ่เหมือนกัน
อืม
คนที่เข้ามาดูคลิปก็เหมือนกันจะดัดแปลงใส่น้ำมันก็ได้ถ้าเราอยาก เพิ่มความมันนะแต่เรา
สาเหตุที่มันคั่วเลยเพื่อให้พริกมันหอมนะ
พริกมันหอม
ให้เครื่องมันหอม
แต่นี่เราเอามันไก่มันก็หอมแล้วเนาะ
อืมต้อง
นี่พอเราคั่วไก่จนมันได้ที่แล้วไก่แห้งไก่นี่มันไก่ก็ออกแล้วพริกก็หอมแล้วพริกกะปิอย่างก็เข้ากันแล้วเราก็ใส่น้ำลงไปเลย
ใส่น้ำลงไปเลย น้ำล้างครกแล้วเนาะ
ถ้าผู้ใดมักซดน้ำก็ใส่น้ำหลายๆแน่ ทางไก่มันเป็นไก่เหนียวไก่เฒ่าเราก็ใส่น้ำหลายๆเพราะว่าเราสิแกงไว้ทิ้งไว้โดน
เพราะมันเหนียว
ใส่น้ำอีกก่อน
ต้องมีขนุนกระป๋องนะครับ
ขนมกระป๋อง
แต่ปีดิบมันมีอยู่เนาะ เป็นปีดิบมี
ปีนี้เที่ยวว่าเอามาขายกับส่วนที่มาฮอดเฮามันเป็นอยากซ้ำจังได๋บุเนาะ
มันเป็นเศร้าๆดำๆ
มันบ่สด นี่เราก็ใส่น้ำถ้าผู้ใดมักน้ำหลายก็คือว่าแล้วถ้าเขาจะแกงไก่หลายเขาก็ใส่น้ำหลายๆเดียวถ้าผู้ใดมักซดน้ำอ่ะ เขาก็ปล่อยทิ้งไว้ที่นี่เราให้ไก่ที่สุกก่อนเราค่อยเอาของนี่มาใส่
อ๋อไปปิดฝาก่อนเนาะ
ปิดฝาก่อน
นี่นะครับ เขาแกงไก่ให้ซุกแล้วสายสารเนาะ
ไก่มันหยาบแกงโดนๆได้จักหน่อย
แล้วก็ มาเอาขนุน
ขนุนเนี่ยถ้าฉันเอาคนอยู่เมืองนอกนะล้างหลายๆน้ำเลยเนาะล้างถ้าเขาออกมาจากกระป๋องใหม่นะ
เนาะเพราะว่าอาหารกระป๋องมันก็ใครอันตรายหน่อยหนึ่ง
ล้างหลายๆน้ำแล้วก็ถ้าเขามีเวลาเซน้ำเกลือไว้เบิดมือเลยทั้งที่ดี แล้วเขาก็มาล้างน้ำเกลือออกเอามันก็บ่เค็มดิมันซอยฆ่าเชื้อได้นะ
แม่นอยู่ เออต้องทำใจเนาะ
ไม่ได้กินของสดคือบ้านเขาดอก
อันนี้ไหวดิ มาบ้านหน่อยจะช่วย
ความได้เลย คนเบิ่งดูบอกขนาดบ่ได้ใส่น้ำมันเลยนี่
ขนาดไม่ได้ใส่น้ำมันนะครับ
ใส่น้ำมันนะโอ้ย
เอาไปคั่วใส่น้ำมันอีกโอ้ อ้วนเนาะ มันเหม็นอ้วนก็มันจะความดันนะก็เหรอ
แม่นอยู่ดอก เป็นความดันแล้วได้กินยาความดันเสมอ มาอ้วนอยู่เกาหลีนี่แหละยังว่าได้กินยาความดันนะโอ้ย
สาวอีสานได้กินยาความดันนั่นนะครับสาวอีสานนะ
อ้วนเลย โอ้อังไรกับว่ากินข้าวเกาหลีนี่แหละมันอ้วนเนี่ย
สาวอีสานยังแซวเบาเหนือมากเลยเหรอ ไอ้อ้วนคือผมเป็นความดันติ โอ้
ตอน
นี่
ได้ไปเลย
อันนี้เหรอ จำสวยแล้วครับ
ขนมเส้นมันเหลือจากวานเนี่ยโอ้เหยียบจากมอเลยเนี่ย
ยัง
เอา
โอ้
ถุงขนมเส้นเนี่ย
ขนมเส้นนะครับ
พี่อ้อยอยู่เยอรมัน
ผมฝาก ขอโทษนะครับที่พี่ที่ตามคลิปผมเนาะ ขอฝาก พี่ที่ดูเพื่อนๆผมที่ดูคลิปเพิ่นอยู่เยอรมัน แนะนำชื่อหรือบอก
พี่อ้อย
พี่อ้อยเนาะเพื่อนอ้อยเพิ่นอยากเห็นไอ้หนมเส้นเกาหลีครับนี่นะแบบนี้นะครับแบบรูปแบบนี้เลยนะครับ
เห็นขนมเส้นเกาหลี เอา ซูมมาให้เราเบิ่งใกล้ๆเราจะไปซื้อร้านเกาหลีซั่น
หรือว่าประเทศไทยก็ได้เนาะ
ถ้าประเทศไทยอ่ะมีนะ
บ้านนอก ประเทศไทยถ้ามีลองกินนะครับมันจะอร่อยอร่อยเป็นน้ำเส้นแห้งเขาต้มแล้วเขาก็เอา
ลวกข้าวเดียวกันละ
ลวกเขาเอามาแช่น้ำเย็น เรามา
อันนี้มันเป็นแบบเส้นน้อย
นี่แบบเส้นเล็ก เขาแนะนำกินแบบนี้เลย อันนี้เขาเอามากินแบบเน่งเมียนก็ได้
เฮ็ดขนมเส้นเย็นนะเดี๋ยวเมื่อรุ่นที่เฮ็ดขนมเส้นเย็นให้เบิ่ง
อันนี้เขา เขียนอยู่นี่ว่าโซเมียนมาสั่น
ก็สิแม่นนี่แหละเนี่ย
เอ็ดนันกุกซูว่าสั่นเอ็ดนันกุกซูว่าสั่นก็คือขนมเส้นแล้วกุกซู
ให้เห็นแต่ในรูปก็พอ
เนาะเอาเห็นแต่ในรูป
พี่เพิ่นอ่านบ่ออกดอกภาษาเกาหลีอ่ะ
อ๋อ <laughs> นี่นะครับรูปแบบนี้เลยนะ เนาะเพื่อนน้อยเนาะหรือพี่ๆที่ตามคลิปนะครับเอาแบบนี้เลย
ที่อยากลองกินขนมเส้นเกาหลีเบิ่ง ใครก็ได้ที่เห็นคลิปเฮาทุกคนเลย
เนี่ย เส้นมันจะ อร่อยดีเนาะสาวสันลองชิม
มันก็มีหลายยี่ห้อเด้อเนาะ
ลองชิมครับ
มันมีหลายยี่ห้อแต่เนี่ย
โอ้แซ่บ
แต่เส้นที่ลวกในยี่ห้อนี้นั่นก็คือกันนั่นละ
อันนี้ก็กุกซูโซเมียนนั่นแหละ
คือกันเป็นเส้นแข็งได้จักหน่อย
เหมือนกัน
นะ
อืม
แล้วแต่
กุกซู
พี่ที่ไปซื้อกันแล้วแต่เสี่ยวยี่ห้อใดก็ได้เนาะแต่ให้เน้นมองนี่
อืม อืม
เส้นนี่มันสิแซ่บกว่าเส้นขนมเส้นทั่วไป
เนาะ
มันสิแข็งได้จักหน่อย
เพราะว่า พี่ๆที่ดูคลิปเพื่อนๆหรือว่าเพื่อนอ้อยเจาะจงไปเลยเพื่อนอ้อยเพื่อนว่าขอถามครับ
ถาม
ขอชื่อขนมเส้นเพราะว่าพี่เป็นอยู่เยอรมัน ก็อยากจะไปซื้ออาหารเกาหลีมากิน เนาะติดตาม
ลองดูเลย
ลองดูเลยครับ มาติดตามอาหารเขาต่อ ถ้าใครอยากรู้หรือว่าอยากอย่างก็คอมเมนต์มาเลยนะครับ ถ้าบ่าวเหนือพอมีอยู่ในตู้นะ แต่ถ้าขอจากนอกจากตู้ไปก็รอให้เวลาบ่าวเหนือมีเงินก่อนเนาะ น้องเมน <laughs>
ชูรสใส่หลายบ่
เอาแบบนัวๆเอาแบบอร่อยเหรอไหม
พอเนาะ เกลือ
เกลือใช้น้ำเปล่าอร่อยสอยสัน
น้ำปลาห้อยเลยเดี๋ยวให้มันเป็นหอมซื่อๆมันแพงน้ำปลา
อันนี้ <laughs> น้ำปลาที่แช่ปูเนาะหมดแล้ว
หมดแล้วดื้อบ่มีหรอก
โอ้หมดแล้ว อันนี้ใส่เลย
เดี๋ยวก่อน
ลืมใส่ได้แม่นบอก
ลืมจังได
ให้มันเละๆมันถึงจะอร่อย
อันนี้แป๊บเดียวมันสิเละเพราะว่ามะเขือเทศบ่แม่นมะเขือเทศสุกมะเขือเทศแช่ช่องฟิตเด้
โอ้เนี่ยครับขอโทษนะ
โอ้
คุณอ่ะมันจะแข็งโป๊ะๆเลย โอ้ขอโทษใส่นี่เลยนะเอาใส่เลยนะเอา
โอ้ยบ่ล้างไม่เนาะ ใส่ไปเลย ใส่หลายๆเลยให้มันออกส้มๆมันค่อยสิแซ่บแกงมันกระนูนน่ะเนาะ คนลงไป
ใส่ให้มันเยอะๆมันถึงจะอร่อยมันรสเปรี้ยวหน่อยนึงแต่ไอ ถ้าไปใส่มะเขือเทศบ้านเฮาเมื่อก่อนไปส้มเกินนะครับจะไปใส่เลียนแบบเนอะ
เออเพราะว่านี่มะเขือเทศบ้านเขามันบ่แม่นมะเขือเทศส้มก็ดอก
เพราะมะเขือเทศเกาหลีนี่มันเป็นเขามากินดิบกินดิบได้
มันเป็นมะเขือเออ มันเป็นคืออย่างก็มะเขือเทศราชินีบ้านเฮาน่ะ
มะเขือเทศราชินีนะครับ
อืม
มันเลยใส่มันมีส้มๆหวานๆแต่ถ้า
อืม อันนี้น่ะ ใส่ไปเลยก้านมันเนี่ย
ให้มันหอม
ใส่ให้มันหอมซื่อๆบ่มีความสามารถกินได้ดอกมันแข็ง
อ๋อ
แล้วก็ปิดฝาหม้อไว้ก่อน
รออีกประมาณสัก5 นาที
อืม
นะครับ นี่แหละครับมาละสุกละ อันนี้หั่นฝอยอีกสาวอีสาน
มันกินมันยามไอ้กินมันสิยาก
มอมันเปลือง
ไป
เป็น มันเปลืองวะ เอา
เก็บไปเชื้อโรคอยู่ทุกวัน
<laughs> ใส่มะเขือเทศลงไปให้มันสุกแล้วก็ใส่ผักชะอม
อืม ใส่แป๊บเดียวให้มันสีเขียวมันตายเนี่ยจักหน่อยซื่อๆให้มันหอม
อันนี้ ของบ่าวเหนือของเจาะจงว่าไอ้บอกสำหรับคนที่ไม่เคยทำเนาะแต่ถ้าคนอยู่ประเทศไทยทำอาจจะ
อืมสำหรับคนที่ไม่เคยทำ ทางภาค คนทางภาคเหนือส่วนหลายประเทศเป็นเบิดแล้วเนาะ
เป็นหมด
อืม
แต่บ่าวเหนือกับสาวอีสานก็อายุแค่นี้ก็ดัดแปลงเนาะ
อืม
ศึกษามาจาก
อืม
พ่อกับแม่ ว่าเขาแย่เขา
ถ้าไผเฮ็ดบ่เป็นอยากลองเฮ็ดกินเบิ่งเฮ็ดเลยแนะนำเลยว่าแซ่บ
ครับลองทำดูเลย
แต่กี้นางไปอยู่ภาคเหนือที่แรกนางก็บ่กินอาหารเหนือจากอย่างเลยเด้อจ้ะกินบ่เป็น
เดี๋ยวนี้ฟาดเรียบนะคะเลย
เดี๋ยวนี้ฟาดเรียบยกเว้นแกงปลาไหลแกงอ่อมปลาไหลบ่กินอ่ะ
บ่าวเหนือก็เลยว่าบ่าวสาวอีสานก็ไม่ได้ห้ามนะครับปลาไหล
อืม
แต่บ่าวเหนือก็เลยงดกินเลย
ก็เลยบ่ต้องกินนำกัน
แต่เดี๋ยวนี้บ่าวเหนือบ่ได้กินกบกินเขียดมาได้3 ปีแล้วเนาะ
อืม
3 ปีแล้วสาวอีสานก็ไม่ได้กินเนาะ ชิมดูก่อนครับชิมดูก่อน
เพราะว่าในหยอดน้ำปลาจะหยอดน้ำปลาให้มันหอมๆ
แต่แก้ขาวหลายโบกหน้าแดงเลย โอ้
ได้ใช้น้ำปลาบ่
น้ำปลาเดี๋ยวมาใส่ทีหลัง น้ำปลาใส่ทีหลัง
ใส่ต้นหอมเลย
ต้นหอมมะชีโอ้อร่อยเพราะมันหอมผักชะอมสาวอีสาน พูดแบบตรงๆเลยเนาะเขาอยู่เกาหลี ใส่ผักชะอมใส่ผักแคใส่ผักอีเลิศนี่นะ เดือนหนึ่งได้กินครั้งเดียว
นอกนั้นเราก็บ่ใส่
ครับนอกจากนั้นก็ไม่ได้ใส่ครับ
แต่แกงแต่ขนุน
มันเลยอร่อย
แกงใส่ขนุนซื่อๆเนาะ
แกงแต่ขนุนแล้วก็ใส่กระดูกหมูใส่ไก่แล้วมะเขือเทศแค่นั้นแหละครับเพราะว่า
ผักนี่เขาได้กินแต่ตอนรถไทยมาอาทิตย์แรก
ตอนรถไทยมาอาทิตย์แรกครับอาทิตย์ที่สอง
ถ้าว่าที่ซื้อเท่าหลายมันแพงเนาะ
เพราะมันแพงเพราะมันจะเน่า ก็เลยได้กินแบบอร่อยๆแบบแค่นี้แหล้วครับ
มา
คือว่าวันนี้เมนู แกงขนุนคือเมนูสุดยอดละเดือนหนึ่งได้กินครั้งหนึ่ง เนาะ
ประมาณเนี้ย
ลาบก็เหมือนกันอาจจะลาบทุกเดือนนึงอาจจะลาบหลายรอบแต่ไม่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่ามัน ไอเครื่องมันบ่ค่อยครบ ก็เลยบ่อยากถ่ายนะครับ
ไอ้ซิมเราแซ่บแล้วมันบอก
อร่อยแซ่บเลย
ซิมเนี่ยหาไอ้รสอีกตัวบ่
เอากินเลย ผมเขาน่ะ แซ่บบอก
มาก
ฝุ่นแล้วฝีมือ
เฮ็ดเองเนาะ
<laughs> ฝีมือเจ้าของ
ว่าแล้วย่องเจ้าของ
ก็ใส่จานบอกคนนี่มันทั่วๆดึงดิ
คนอย่าง
คนไอ้พักชะอมน่ะ
บ่มันก็หอมแล้วถ้าอันที่ได้กินเด้อมันปรุงกัน
เอาละมืออื่นเนาะ
มื้ออื่นก็กินวิญญาณผักชะอม
<laughs> โอ้มันหอมผักชะอมโอ้วันนี้คือเมนู กว่าจะได้กินก็เดือนหนึ่ง แกงแบบครบสูตรแบบนี้นะ แต่ถ้าบ่ครบสูตรก็อาจจะได้กินบ่อยอยู่เพราะว่าเขาซื้อขนุนไว้หลายอยู่เนาะ มันอาจ
คนทางอีสานหรือคนทางภาคใต้ภาคกลางภาคอย่างที่บ่เคยกินลองเบิ่งนะจ๊ะลองเบิ่ง เพราะว่าหมากขนุนถ้าผู้ใดมีต้นหมากขนุนมันดกจะได้น้อยเนาะ
แต่พี่ที่เป็นที่ตามคลิปเขาคนภาคใต้ก็ลองเบิ่งอาจจะรู้เนาะลองทำดูนี่เนาะ
หมากขนุน บางมีภาคใต้ก็ดกขึ้นอย่างนี้เนาะ
เอาละผักโชมไหมเนาะ
ดีๆที่ใส่ให้เทิงๆ
ไว้แบ่งอื่นมา โอ้ น่ากินโอ้หอมมันเนาะ
แต่จริงว่าถ้าใส่น้ำมันนี่แม่นตายยังเขียด ทั้งผอมทั้งสองคนอยู่ กินอิ่มนอนอุ่นหุ่นไม่เกี่ยว แต่ว่าแม่นบ้านได้สินสอดแม่นตายไม่ได้ผัวดอก อ้วนค่ะ
นี่แหละครับ อาหารสุด ฝีมือของสาวอีสาน แต่ทำอาหารเหนือทั้งอาหารอีสาน
ทั้งเหนือทั้งอีสานทั้งเกาหลี
อาหารเกาหลีอันนี้เหลือเนาะ
นี่เหลือมื้อ
เหลือจะไปทิ้งให้สาวอีสานเนาะอร่อยอร่อย
เพราะว่าเขาใช้ตู้เย็นแล้วก็มาอุ่นเวฟเอาตลอด
โอ้ยร้านค้าเขาคือเป็นแบบนี้แหละ
แล้วข้าวเขาก็ทอดเวฟเอามาคลุกทีหลัง
ตัวว่า เนี่ยแหละครับ เมนูวันนี้ครับ อาหารเหนือแกงขนุน แล้วก็สูตรข้าวปุ้นนี่ถ่ายบ่อยแล้วเนาะ แต่ของสาวอีสานเหลือ
ขนมเส้นมันเหลือก็เลยเอามาซั่ว
กับไก่ทอดนี่ไก่ทอดนี่เมนูจุดสำคัญเลยนะครับ ตามคลิปพี่คนหน้านี่ละมันเหลือหน่อยนึงก็เสียดายอย่ามาทิ้ง ครับผม ถือกดติดตาม ซับไครให้บ่าวเหนือสาวอีสานด้วยเนาะ เพื่อสาวอีสานได้มีแฮงทำคลิปใหม่ครับและทำคลิปดีๆพี่เขาเองเนาะก็จะปนกันไปเลยครับอาหารอีสานอาหารเหนือ แล้วก็เกาหลี แต่เกาหลีอาจจะบะครบสูตรเพิ่น
อาจจะบ่ครบสูตร 100%
แต่ให้พยายามจะให้มันเหมือน
แต่ สิเฮ็ดให้เบิ่งเนาะ
ครับ
เพราะว่าบางอันเราก็ถามเฒ่าแก่ได้อยู่เนาะ
ถามเฒ่าแก่ว่ามีวัตถุดิบมันหยังหยังนี่นะครับ
แล้วก็มีน้องถามมาว่าแล้วอ้ายกับปี้บ่กินของหวานเลยกะยังบ่แยกของหวานยังบ่เฮ็ดของหวานเลยว่าซั่นก็กินอยู่แต่โดนๆกินเที่ยนึงเพราะว่าอ้วนเนาะ <laughs> อีหลีกินอยู่แต่โดนๆกินเที่ยนึง
มันก็มีอยู่นะครับ อาหารผมก็นี่เนาะเป็นของหวานก็กลัวว่ามันอ้วนนี่นะครับ อันนี้ก็เงาะกระป๋องมันก็มีอยู่นะครับเงาะกระป๋องนี่ แต่กลัว มันอ้วนทายไปก็กลัวว่าพี่เสียว่าบ่กลัวอ้วนครับ
โดนๆกินเที่ยนึง
เน้นหนึ่งเดียวกินอิ่มต้องดุนหุ่นไม่เกี่ยวครับครับผมขอบคุณครับช่วยกดซับสไครบ์ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ